สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง nine noi นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Generation อี พี ที่ สิบห้า แล้วนะครับ โอเคก็ อี พี นี้ก็เป็น Urgent Quest นะสำหรับ การเลื่อนแรงไปหก หกดาวของเรานะครับ โลแรงนอกบ้านก็เปลี่ยนบรรยากาศสักเล็กน้อยมาอยู่ที่หมู่บ้านโปเก้นะ นี่นะครับ เราจะได้เจอกับหางดาบนะ monster ประจำภาคนี้อีกหนึ่งตัว เลื่อน rank ขึ้นหกดาว ยาวๆเลยนะครับ กิน Attack M นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ก็ หมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านของภาค Freedom Unite นะ เปลี่ยนบรรยากาศสักนิดหนึ่ง มา นี่นะ เป็น cutscene เปิดตัวของหางดาบ หรือกาวินัสนั่นเองนะครับ ก็เกมอาจจะแหลกๆบ้างกระตุกบ้างนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็พยายามจะปรับให้มัน ต่ำแล้วนะครับ ตั้งค่าอะไรต่างๆ สเปคเกมมันสูงจริงนะครับ ก็พยายามทำให้ภาพมันคมชัด ก็พอเล่นได้นะครับ จะรู้สึกว่าเสียงจะกระตุกมากๆเลย แล้วก็ บางช่วงก็กระตุกนิดหน่อยนะครับ พยายามจะให้ความคมชัดของภาพเนี่ยมัน ชัดเจนนะครับ กระตุกนิดหน่อยไม่เป็นไร ภาพค่อนข้างสวยนะครับ นี่ ปรับ ให้มันเข้ากับ ตัวเกมนะครับ โอเคมาเจอกันเลยนะครับ กาวินัสอยู่โซนใกล้ๆนะครับ ใกล้บ้านมาก เราเจอกันโซนสองนะครับ เจอหน้ากันครั้งแรกมาเลย อาวุธตัวนี้ค่อนข้างน่าใช้นะครับ เป็นอาวุธธาตุไฟที่ ใช้แทนของลาทารอสได้เลยนะครับ เพราะมัน ค่อนข้างดีนะครับ อาวุธ ของกาวินัสนะครับ เป็นธาตุไฟนะ ส่วนชุดก็ ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องใช้นะครับ skill ไม่มีประโยชน์นะครับ สู้ชุดลาทารอสไม่ได้เลย แต่อาวุธเนี่ยน่าใช้อยู่นะครับ สำหรับอาวุธถ้า ตีธาตุไฟนะ ของตัวนี้ใช้ได้นะครับ โอเคมาเจอ เป็นตัวที่ ไฟแรงเหมือนกันนะครับ เหมือนลาฮารอสนั่นแหละครับ ถ้าไฟมันแรงมากนะครับ แล้วเป็นมอนหกดาวด้วย เป็นมอนแรงๆอื้อโอ้โหระเบิดเต็มหน้า เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เย็นเย็น โอ้โห แล้วส่ง แมลงไปเก็บ buff ได้แต่ buff เขียว โอ้โห ยาวๆเลยฮะ ไม่คงไม่เก็บละ ได้แต่ฮิวรัวๆเลย อยากได้ buff แดงกันครับ โอ้โห มัน ไม่เก็บแล้ว buff โดดเลยแล้วกันนะ มอนมันค่อนข้างจะอยู่ไม่นิ่งนะครับ เก็บ buff ยาก ถ้าเราเล็งเองนะ เล็งเก็บ buff เองมันเก็บยากนะครับ นี่ไง ล้มไปก่อนแล้วกัน เก็บ buff ใหม่ โอเคสวย buff แดง แปะไปก่อนเล็กน้อย ล็อกเป้าไว้ก่อนนะครับ เก็บ buff แดงมา ส่งไปต่อ โอ้โห ได้แต่ buff heal นะครับ ขาวส้มไม่ได้เลย buff แดงก็ได้ยากมาก ค่อนข้างจะ control buff ยากนะ อืมเราชาร์จมาจังหวะนี้หลบไม่ทันแน่ นั่นไงว่าละ อืมฟาดเต็มเต็มหน้าเลย โดดไปก่อน ยังจะสะกิดอีก อือหือแล้วซ้ำต่อ เดี๋ยวนะ ที่ดับไฟไปก่อน เฮ้ย โอ้โห จะตายแฮะ มิโฮเราแอบสูตอืมแล้วชาร์จมาอีกละ วิ่งกันแล้วกัน แรงมากตัวนี้ เป็นมอนเลือดแรงนะครับ ไม่แปลกที่มันจะแรง มันอยู่หกดาวนะครับ อืม ดับไฟ กินเลือดก่อนแล้วกัน โอเค ไฟดับเรียบร้อยนะครับ บัฟให้พร้อม มา ไปกันต่อนะครับ อีกสักยก เล่นเราซะน่วมเลย อืม ปล่อยไฟมาเลยจ้า โดน เป็นไฟระเบิดด้วยนะครับ โอ้โห โอ้โห แรงจัด ฟาดหางสองรอบนะครับ โอเค ก็ค่อยๆเรียนรู้สเต็ปกันไปนะครับ ได้บัฟขาวมาสวย แล้วติดไฟรัวๆเลยตัวเรา ยังดีแบบนี้มีน้ำแต่ก็ยังไงจะ ฟาดมาเต็มหน้าเลย โดดไปก่อนแล้วกันนะ แรงจัด แรงจัด แป๊บนึง เติมเลือดก่อน ทำไมมันแรงอย่างนี้ โอเค มันเปลี่ยนโซนไปโซนกว้างๆแล้วนะครับ กินไปเลยละกันทุกอย่าง กินให้มันหมดไปเลย โอเค ไปกันต่อนะครับ ยาวๆ โซนหก กว้างมากนะครับ โซนนี้ เป็นโซนเดียวที่โคตรกว้าง โคตรโล่ง โดดฟัน สกิดไปก่อนสักเล็กน้อย ไง โดดฟันเต็มหัวดิ ร่วง โดดต่อฟันต่อนะ ส่งแรงไปกัด โอ้โห บัฟซ้ำนะครับ บัฟขาว โดดฟันยาวๆนะครับ สวย ขี่มอนอีกสักรอบหนึ่ง ไงจ๊ะ ขอไปก่อน ไม่ร่วง สับต่อ ตามสเต็ป นี่ไงนอนไปก่อนนะ สับหัว แปะไม่โดนว่ะ โอเค ส่งแมลงไปเก็บได้บัฟแดงนะครับ ขาวแดงมาอีกแล้ว แปะไม่โดน โอ้โห ไม่โดนหัวเลย อือหือ แปะกี่รอบก็ไม่โดน ยังไง โดดฟัน อืม ฟันไปก่อนละกัน จังหวะนี้ได้ขาวแดงมาแล้ว ก็ต้องฟันยาวๆ ลำไปก่อน อืม สวยๆ คุ้มๆ เจาะยาง เจาะยางเรื่อยๆ เจาะยาง นิ่งแบบนี้ก็เอาไปเป็นคอมโบ คุ้มๆเลยละกัน นี่ไง ตีทุกส่วนในร่างกาย โดดเข้า ยังไงสะบัดเหรอ สะบัดไปไหน โดดฟันสวย สะเทือนไปต่อนะจ๊ะ อืม เล่นมันมาก ได้ตีรัวๆเลย มันสุดๆ เรียบร้อย ร่วงนะครับ ถึงกับหลับ จุดระเบิดไว้ก่อนละกัน นี่วางตรงหน้านะครับ จะได้ทำ damage ได้เยอะที่สุดนะครับ ตุ้มระเบิดเป็นโกโก้คัน ได้ buff ขาวมา เก็บมาก่อน ไงถึงกับแหกปาก คมรถนะครับ เดี๋ยวเรารับก่อน รับต่อหน้าต่อตาเลย เฮ้ย โอ้โห ยังไง โอ้โห โดนแฮะ ท่านี้เป็น แอล อี เส้นตรงเหรอ พุ่งมาข้างหน้าด้วย ค่าไฟนะ ท่าไฟนี่แรงทุกท่า กิ้งก่อน โอเค ไฟดับแล้วนะครับ กีเมกาไปก่อนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ไม่ซีดไป พร้อมนะครับ ไปกันต่อ มา เฮ้ย โอ้โห เต็มหน้าอีกแล้ว โดดฟัน สวย แล้วชาร์จมายังไงโดดออก โอเค หลบได้นะ ยังดีที่หลบได้อยู่ โดดฟันต่อนิดหน่อย โอ้ย อื้อหือ แรงจัด แรงจังเลยครับ ลูกพี่ เดี๋ยว โดดออก แล้วก็โดดเข้า นี่โดนหัวนิดนึง โดด โดดอีก ฟันอีก สวย ลมนะครับ ขี่ได้อีกหนึ่งรอบ ก่อไปก่อน นิ่งๆ โอเค สับ แหกปากไม่มีผลนะครับ นี่นะครับ เป็น skill กันเสียงเอามา combo ได้นะครับ combo สาย aerial สำหรับใครที่คิดว่าขี่มอนยากๆนะครับ ที่มันขี่ยากก็ส่วนหนึ่งก็มาจากเสียงตะโกนของมันนะครับ มาขัดจังหวะเราตอนโดดขี่มอนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็พกไว้นะครับ สำหรับ skill กันเสียงนะ สิบห้าแต้มนะครับ ต้องใช้สิบห้าแต้มเท่านั้นนะครับ สิบห้าแต้มเต็มนะครับ จะได้กันเสียงทุกรูปแบบนะครับ กันเสียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไปฟาร์มชุดเยียนกาลูก้ามาใช้ได้นะครับ ช่วง low rank ใครที่ชอบสายโดดนี่ ไปฟาร์มหา skill นี้มาใช้ได้เลยนะครับ ช่วยได้เยอะมากนะครับ ทำให้เราไม่โดนขัดจังหวะจากการขี่มอนนะครับ ตอนที่มันตะโกนอยู่ ทำให้เราขับได้ยาวๆ มอนล่วง ยาวๆนะครับ ลมทุกรอบ เราไม่มีหล่นนะครับ โอเค ก็จะมี monster บางตัวนะครับ ที่มันขี่ยากก็มีนะครับ ขี่ยากมากๆนะ มันก็มีอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะขี่ได้ตลอดนะครับ โอเค ก็จับ มันไปเลยนะครับ มันใกล้ตายแล้ว เรียบร้อยนะครับ จบกันไปนะครับสำหรับ glavenus เลื่อนแรงแล้วขึ้นหกดาว ก็หลังจากนี้ก็จะเจอแต่ตัวโหดๆ ทางนั้นเลยนะครับ monster หกดาวเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาดูของกันนะครับว่าได้อะไรบ้าง ในที่สุดเราก็เลื่อนมาหกดาวแล้วนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ มีไพโลเชลด้วย ไกนัทเชล มีเทลด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ เวลาก็แปดนาทีเกือบเก้านาทีนะ ถือว่าลาเร็วมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ ขนาดของเรายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะ โอเค ก็จบกันไปนะครับสำหรับกาล่ากาวินัท แบบรวดเร็ว ก็ อี พี หน้าจะไปล่าอะไรกันต่อนะครับ ก็อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะครับ อี พี นี้ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ เลื่อนแรงมาเรียบร้อยนะครับ ถ้าชอบนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ